สวัสดีครับนี่อยู่ผม champ300 กันในช่วงทำมาหาแดกนะวันนี้เรากลับมากับรถตู้ยอดนิยมของ 300 Garagelife Showroom นะครับแต่คันนี้บอกเลยมีทีเด็ดนะครับที่เป็นตัว SC และออปชั่นเต็มด้วยมา ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ Toyota Alphard นะครับ SC Version นะครับปี 2014 Minor Change ละราคาเราเปิดก่อนแล้วกันที่อื่นจะเปิด 17 18 19 20 นะครับแล้วแต่สภาพคันนี้ผมเปิดราคาเพียง 1,690,000 บาท ถูกที่สุดในตลาดนะครับรถคันนี้นะครับทำการ service ศูนย์โตโยต้าตลอดเวลาเลขไมล์อยู่ที่ 198,000 กิโลฟังแล้วอาจจะดูเยอะนะครับแต่เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งใช้ประมาณ 30,000 กว่ากิโลโดยประมาณ 5 ปีกับรถตู้แล้วมันไม่เยอะหรอกครับรถสามารถวิ่งได้จริงแต่ดูแลรักษาแบบเต็มข้อนะครับเราขายพร้อม warranty และแคมเปญต่างๆให้เพียบเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมของรถคันนี้ดีกว่าเป็นสีดำเดิมจากโรงงานกันชนหน้าเนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วว่าเราเป็นรถ minor change นะครับกันชนหน้าไฟหน้าต่างๆแต่ริ้วรอยต่างๆไม่ว่ากันชนหน้าสเกิร์ตข้างเรามีการเก็บสีอะไรให้หมดนะครับขัดไฟให้หมดนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กขอบ18 สเปคตรงรุ่นนะครับของ minor change เลยรถคันนี้สภาพโดยรวมมีริ้วรอยต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะการเก็บสีอะไรให้หมดนะครับในราคานี้เลยแต่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะฝากลูกค้าทุกท่านที่สนใจแต่เรื่องไมล์อย่างเดียวเลยไม่สนใจเลยว่ารถสภาพเป็นยังไงผมอยากให้คนลูกค้าทุกคนนะครับ มาดูรถและไม่ต้องดูเลขไมล์นะครับหรือปิดตาข้างหนึ่งเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับพิจารณาที่สภาพและการขับขี่ว่ารถเลขไมล์ขนาดนี้สภาพแบบนี้แสดงว่าเขาต้องดูแลดีกว่ารถที่เลขไมล์น้อยบางคันอีกไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเลขไมล์น้อยบางคันแล้วไม่ดีนะไม่เกี่ยวนะครับแต่อยากให้บอกว่ารถบางคันที่เลขไมล์เยอะแต่การดูแลรักษาผมบอกเลยว่าบางทีอาจจะดูแลดีกว่ารถบางคันที่เลขไมล์น้อยกว่านี้นะครับมาเนี่ยรถสภาพไม่มีการเบาะขาดเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับริ้วรอยและเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 198,000 กว่ากิโลพวงมาลัย multifunction วิทยุไพโอเนียลายมงลายไม้ครบหมดเบาะไฟฟ้าครบหมดนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็น memory 1 2 3 ครบ ลายไม้ต่างๆอยู่ครบหมดเครื่องส่งเครื่องเสียงครบนะครับหลังคาซันรูฟประตูไฟฟ้า2ด้านตัวกรอบของตัวรถนะครับตรงประตูทุกอย่างสวยครบหมดตัวยางที่สังเกตของรถคันนี้นะครับยางของรางเบาะไม่มีการขาดใดๆทั้งสิ้นแสดงว่ารถคันนี้ใช้รักษามากซันรูฟทุกอย่างครบทีวีหลังครบเบาะหลังไม่มีขาดเบาะไฟฟ้าใช้ได้หมดครบหมดนะครับประตูไฟฟ้า2ด้านลายไม้ครบฝาท้ายทุกอย่างคือมันไม่ต้องอวยอ่ะเพราะรถมันอาจจะวิ่ง 200,000 โลแต่ดูสภาพดินะครับชุดแต่งรอบคันมีอยู่ครบหมดเดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นไฟท้ายแบบตัวใหม่และสีใหม่แล้วนะครับมี LED แล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบรถคันนี้ได้ทะเบียนเลขสวยด้วยนะครับเชอร์ฟัน 44448 นะครับให้ไปด้วยเลยเป็น Toyota Alphard โลโก้ครบหมดด้านหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับครบหมดโครงสร้างของรถคันนี้ไม่มีการแต่งหรือการชนใดๆทั้งสิ้นมีตำหนินิดนึงเคยมีการชนท้ายมานิดนึงถึงตรงนี้นะครับแต่มีการซ่อมหมดฝาท้ายมีการเปลี่ยนนะครับแต่รถโครงสร้างเนี่ยไม่มีการเสียศูนย์หรือหนักจนโครงสร้างเสียนะครับมีการโดนเล็กๆน้อยๆมั่งหัวน็อตมีการไขหรือเปลี่ยนฝาบานมาเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราจะการเก็บหัวน็อตให้หมดพร้อมออกไปสวยๆเลยที่สำคัญออปชั่นคันนี้เป็นออปชั่นเต็มนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ห้องเครื่องรถคันนี้นะครับ ก็มาเดิมๆยังไงก็มาอย่างนั้นนะครับอ่ะความสะอาดของรถเนี่ยเจ้าของมีคนขับรถคอยดูแลรักษานะแผ่นกรองความร้อนเดิมฝาโปรงหน้าไม่มีการแกะนะครับคานหน้าทุกอย่างสวยไม่มีการรอยอาร์คเม็ดอาร์คในการแต่งใหม่ๆใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวกระบอกน้ำต่างๆเนี่ยไม่ได้เหมือนเลขไมล์200,000เลยนะ สภาพมันไม่อยากอวยดีกว่า ให้มาดูกันเองจะได้สบายใจแล้วกันสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Alphard ปี 2014 SC Version นะครับกับเลขไมล์198,000 กิโลนะครับราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับฟรี warranty คุณ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆ โดยบริษัทกลางนะครับ คือบริษัท GPS 24 นะครับดูแลคุณ แล้วเรายังการันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อจนโครงสร้างเสียรถคันนี้นะครับฟรี glass coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ 1 รอบนะครับทำให้ใหม่ที่สุดเท่าที่รถมือ 2 จะทำได้นะครับและยังการันตีรถคันนี้ว่าไม่มีการชนหนักจนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางเรานั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณเพิ่มอีกไปอีก 200,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 หรือ Line Official ของโชว์รูมนะครับ @300_garagelife มีแอดด้านหน้านะครับก่อนจากวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง channel YouTube นี้ด้วยนะครับและกดสั่นกระดิ่งด้วยคุณจะไม่พลาดคลิปหน้าของเรานะครับอยากจะให้กำลังใจแค่ #FC300 กำลังใจพวกเราพอนะครับเราแอบอ่านทุกคอมเมนต์อยู่สำหรับผมวันนี้ champ300 ไปก่อนนะครับสวัสดีครับไม่ต้องพูดเยอะครับ SC Package ปี 2014 ราคา1.69 ล้านกับสภาพแบบนี้ชั่งใจดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่ามากนะครับ